สามโอเคนะ สวัสดีนะนี้เราก็จะมาเล่น PointBlank นะ เราก็จะมารีวิวด่าน ด่านอะไรด่าน
พ่อมึงตาย
เฮ้ย ด่านอะไร
ด่านด่าน
ด่านอะไร
ด่านไม่รู้ดิอ่านไม่ออกไม่รู้
อ่ะ เอาผมจะเรียกว่าด่านบ้านปลอดภัยอ่ะ บ้านสงบสุขบ้านปลอดภัยอ่ะหรือเรียกกันภาษาอังกฤษ English English English
เดี๋ยว
เลยก็คือ Safe House นะ Safe House Safe House
โยจุ๋มจิ๋ม
Safe House The fuck that
เอ อ กดเลย
โอ้เอากดเลยแล้วกัน ready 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 ready
บอกเกมไป
ready เลย
มันนับถอยหลังอยู่เนี่ย
ตึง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 
สัตว์
Safe House Safe House
คุณเคยเล่นครั้งแรก
สวัสดีครับ
Safe House
ไม่เคยเล่นมาก่อน
จริงเหรอครับ
อ้าวหลุด
ไอเน็ตแรงว่ะ
หลุดว่ะ
อ๋อไม่เคยเล่นมาก่อนเหรอครับ
โอ้ไอตอนโป
อัด
อ้าว
อัด เฮ้ย เฮ้ย
ตัดตัดตัด
นันดะ นันดะโคเรวะ
ไม่ก็กดเลย
และ แล้วไอ้คนอื่นนะ ใครอยู่บ้าง
คนอื่นไม่มีเลย
อ๋อ และอันตน
มีแค่เนี้ย มันหลุดมันเข้ากำลังจะเข้าใหม่ทำเข้ามาแล้ว
อ๋อ เออ อันตนหลุดแม่ง
อัดใหม่ใช่ไหม
เออเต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 อ
อัดใหม่ใช่ไหมฮะ
เปล่าเปล่ายังต่อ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 เร็ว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 เข้ามาเร็วเร็วไอบี
อ่านี่อัดอยู่นี่อัดอยู่
แอล ที เอส Immortal นะฮะ
เออ
เร็วเร็วโอเคเร็วหน่อย
เออ เออเออ
ใครดาเลเดสกา
โอ้พูดแต่ญี่ปุ่นนะ
ดาเล ทำไมอ่ะ ความสุขอ่ะ ความสุขอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ PB เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำให้ PB มีภาษาญี่ปุ่นเป็นคลิปแรกเลย ถุยไม่ใช่เลย
ทำให้พีบีมีจุ๋มจิ๋มอยู่
I will kill you
โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคฮะก็
ด่านนี้อะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น
โอเค ด่านนี้ก็อย่างที่ผมบอกในเอ่อใน คลิปมีดไอไอเชียนี่นะก็คือมันจะสลับซับซ้อนมากเหมือนกันนะ
เออเออ
แล้วก็
กดเอ็ม
เออ
ดีกว่า
ถ้าที่ผมดูจากสภาพแวดล้อมแล้วมันเห้มือนกับเอออยู่ใน
โอ
ต้อง
อยู่ใน Favela ย่าน Favela ในเมือง Rio de Janeiro ประเทศ Brazil นะฮะก็ อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ
โอ้มันน่าเกลียดมากแถวนี้
ใช่ โอเคฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งฝันสิ
โอ้ ยงงไอ้เหี้ยด้านอะไรเนี่ย
เดินไปมั่วก็เจอนะฮะ
เออใครเปิดเพลงครับ
ไม่รู้สิฮะอันนี้โอ้ทีวีสมัยไหนวะเนี่ยแม่ง
สตันเลยเหรอ
ใครเปิดวะ
The fuck
Yeaner อยู่ไหมเออ
อยู่อยู่อยู่สิ อยู่สินี่คือนี่ก็
แต่แต่
ตัน
คือฐานน้ำเงินนะฮะ ฐานน้ำเงินนะฮะ แล้วก็จะมีรูปปืนอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้ามองไกลๆแม่งก็เหมือนกับฟอนแดสกาลิกถุย
ไหน
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย ไอ้รูปเลย
อะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะ
อะไรวะเฟฟเฟฟเฮ้ย
ฟีฟี นี่ ฟีเลเบล
อย่า เออ ใช่ฟิลดีบิวแล้วก็จะมีคำว่า
แล้วเนี่ยนี่มัน
fuck
แกฟฟิติแกฟฟิติ
กราฟฟิตี้เออใช่
ใช่ไหมเฮ้ยอ่านว่าฟักวะเนี่ยไม่ใช่วะ
น่าจะใช่นะ อ่านว่า fuck
อันเนี้ย
แล้วนี่อ่านว่าอะไรเนี่ย เกลเรคอสตาโดเจลอะไรไหมอันนี้น่าจะเป็นภาษาโปรตุเกส
รีวิวแคนไปในตัวเลยไหม
เฮ้ย จะดีเหรอ
ไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นลานจอดรถนะ เอ้ย ที่ล้างรถนะโอ้
โอ้หลังจากหลังจากที่ปล่อยรกร้างมานานนะครับแคนปล่อยรกร้างมาตั้งสี่เดือนกว่า
หลายเดือน <laughs> สี่เดือนเลยทีเดียว ห้าเดือนกว่ามั้งเอ้ย กัญชา กัน
ๆไหน
นี่ไงกัญชา เนี่ย
ใช่เหรอ
เอออาจจะ
เอ้ยมันมันต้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 นปาล์มต้นเออช่างมัน
น่า น่าจะต้นปลาม
ต้นมะพร้าวมัน
ปีนได้ไหมเนี่ยถ้า
ปล่อยรกร้างมานานแคนเนี่ย
ถ้าปีนได้ก็ โอ้โห เฮ้ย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 อันตรายอันตราย
แล้วก็จะมีสนธยายามเย็นอยู่ด้วย
อ๋อ และนี่คืออะไรอะอาหารยามเย็นของเขาเหรอครับ นี่
<laughs> สนธยานี่คือเอ่อ แสงเดือนเพลท
ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็คืออะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่า
เรียกว่าจาน
อันนี้ จานนะ อันนี้เขาเรียกว่าปลากระป๋อง รสชาติอะไรก็ไม่รู้นะ
ไหน
รสชาติ
ใช่เหรอ
ใช่ ปลากระป๋องดูดี
โอเค อ่ะอยู่ไหนไอ Yeaner หายอ่ะ
ๆ นี่ไง แม่งซัดที่เลือดกูเหลือสามสิบเจ็ดเลยสัตว์
อ่ะนำนำ
อันนี้คือคือฐาน
ผมช่วยเอง
นี่คือฐานทีมอะไรอ่ะ นี่คือจุด เออ จุด จุด A นะ ใช่ จุด A ไม่รู้เราสามารถปีนบนหลังคาได้หรือไม่ ลองสาธิตดูสิครับว่ามันปีนบนหลังคาได้หรือไม่ โอ๊ย
<laughs> ทำไมเราโหดร้ายกับ Yeaner นี่
เดี๋ยวยิงหัวแตก
ต้องรีวิวให้ครบห้าราวเลย
โอ้นานเหมือนกันนะ
อ้าวโอ้ยเฮ้ยไอ้เพื่อนใช้ปืนเดียวกันเลยเพื่อน
โอเคตรงนี้
แทนเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยใช้ปืนเดียวกัน
ตรงนี้รีวิวไปแล้ว อันนี้คือรีวิวไปแล้ว อันนี้
อุ้ย
อันนี้คือจุดปะทะนะฮะ จุดปะทะกันง่ายๆก็คือตรงนี้ จุดนี้แหละก็คือ
ไม่ตายเฮ้ย
มันปะทะกันง่ายๆนะฮะ เฮ้ย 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 โน จุด B แล้วก็มาถึงจุด B
ไอ้พวกเทพสตังค์ไอ้ตนเทพสตังค์เนี่ย
จุด B ถ้าเป็น ถ้าเป็นฝ่ายโจรมันก็ขึ้นมาวางง่ายๆเลยครับ ก็วางไปปุ๊บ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 วาง
นี่จุดวางเหรออ้าว
ใช่ เดี๋ยวเถอะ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 
Yeaner มา
ไอตัวเล่นไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย นี่ก็คือซองร้อย Thai
แกฆ่า Yeaner เหรอ
ใครฆ่า
ไม่เหรอฆ่า
กูไม่ได้ฆ่าไอ้สัตว์
ได้เหรอ ได้ถามว่าฆ่าสองตัวแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงกันพวกนายทั้งสองคนฆ่ากันอยู่แล้วฆ่าเราอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่ได้ฆ่า Yeaner ฆ่าตัวตายเองช่วยไม่ได้
โอเคพอละยิงนัดเดียวภูมิใจ
โอเคนี่ นี่ก็มีอย่างที่เห็นคือสภาพเขาเป็นสลัมนะมีแต่ขยะนะโสโครกชิบหาย
นี่อะไรอ่ะ
ไหน
นี่อะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย อันเนี้ย
ไหนไหน ไหน โอ้
อันเนี้ย
เล่นมาเรื่องไอ้แคนนี้นี่
อันนี้อันนี้เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเลสแอปเปิลเลส
คลิปนี้หลุดไปเป่ามาดูผมไม่เกี่ยวนะครับ
ใครมันล็อกแถวนี้ครับ
อันตน
อย่าล็อกแถวนี้ครับผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ครับ
อัน อันตนปิดเลยฮะอันตน
ใช่ครับ กูไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะ
ไม่เอาจะฟัง
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
ลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่เอา
ผมไม่อยากละเมิดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะครับผมไม่งั้นผมไม่ได้ตังค์
โอ้
ไม่ใช่
Yeaner ดูข้าง
นะครับ
Yeaner ดูข้างหลังนี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ช anel ผมไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่รู้จัก
Yeaner ดูด้านหลังหน่อย Yeaner
อะไรอ่ะ
ดูดิ
เออวิ่งได้เอือ
นั่งไปอยู่เลยเย็ดเค โอ้โปรแกรมดัดเสียงเนี้ยสุดยอดนะโอ้โห
โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อกไม่อยากโดนลิขสิทธิ์อย่า
มันทำให้ดัดเสียงโอ้
ไม่อยากโดน copyright มา ไม่อยากโดน copyright map โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้รีวิวทีมน้ำเงินเลย จะ
มาดีปาปา
โอเคนี่คือจุดทีมน้ำเงินนะก็จะ ขึ้นได้สองทางละ คือจุดทางที่ผมไปเมื่อกี้แล้วก็ เข้าจากจุด B นะโดยตรงเลยนะโอเค
เฮ้ยแล้วทำไมทางนี้มันเดินขึ้นไม่ได้เนี่ย
ไหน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 
ไอ้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย พีหรือเปล่าเป็นทหารไอ้ตรงนี้เสือกเดินขึ้นไม่ได้
อ๋อมันตันมันตันแค่ได้แค่นั้นนะมันตันได้แค่นั้นนะครับ
ผมก็อยากขึ้นอยู่ดี เฮ้ยอ้าวยิงอ้าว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 
<laughs> แก้แค้นครับแก้แค้นครับผมจะแพ้ครับโอเคฮะ ที่มันขึ้นไม่ได้เพราะว่า ไป
มันสุดแมป
ใช่ครับไปบอก จี เอ็ม มาเองครับไปถาม จี เอ็ม มาเองว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้แค่นี้ครับ โอเคครับสำหรับการรีวิว ด่าน
เฮ้ยยังจบอีก
ด่าน Safe House
ได้เฮ้ย
ก็มีเพียงเท่านี้ครับพอดีแม่ผมมาครับโอเคครับสวัสดีครับไปละ